หก สิ่งที่ควรรู้ก่อนจะสร้างสระว่ายน้ำข้อแรกต้องรู้ว่าเราจะสร้างสระว่ายน้ำเพื่ออะไร
ข้อ
ถ้าหากสร้างเพื่อต้องการตกแต่งความสวยงาม เพิ่มมูลค่าบ้าน ต้องการเสริมฮวงจุ้ยหรือลงไปแช่น้ำชิลๆขนาดเริ่มต้นแค่
ข
สี่ เมตรคูณสองเมตรก็เพียงพอแล้วค่ะ ข้อที่สองสำรวจพื้นที่ที่จะสร้างว่าบ้านของคุณมีพื้นที่วางตรงไหนบ้างมีขนาดพอไหม
ค่ะ และ
เพื่อที่จะได้รู้ขนาดของสระว่ายน้ำที่ต้องการสร้างนั่นเอง ข้อที่สามเลือกขนาดและรูปแบบของสระว่ายน้ำเมื่อรู้ว่าจะสร้างสระไว้มุมไหนของบ้านต่อไปก็จะสามารถเลือกขนาดและรูปแบบของสระที่ต้องการสร้างได้เลยค่ะข้อที่สี่ข้อนี้สำคัญมากๆ
เมื่อ ต่อ ค่ะ
คุณจะต้องรู้ว่าบ้านของคุณเหมาะกับสระว่ายน้ำระบบไหนระบบเกลือ
ระ
ระบบคลอรีน หรือว่าจะเป็นระบบโอโซนแต่ที่นิยมที่สุดคงหนีไม่พ้นระบบเกลือนั่นเองค่ะ
แต่ ก็
ข้อที่ห้าเป็นเรื่องบริการหลังการขายสร้างสระว่ายน้ำหนึ่งครั้งแต่เราต้องดูแลเขาไปอีก
ค่ะ สาย แต่
สิบถึงยี่สิบ ปีเลยนะ การมีบริการหลังการขายที่ดีก็จะทำให้คุณมั่นใจว่าจะได้รับคำแนะนำและความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมีหน้าร้านหรือบริการทั่วประเทศ
ก็ และ ยิ่ง
ก็ยิ่งมั่นใจว่าเราจะไม่โดนเท
ข้อ
สุดท้ายสระว่ายน้ำกับบริษัทไหนดีข้อนี้สำคัญที่สุดเพราะถ้าเราไม่อยากปวดหัวทีหลัง
สร้าง ข้อ
ไม่อยากโดนทิ้งงานกลางคันควรเลือกบริษัทที่น่าเชื่อถือทีมช่างเฉพาะทางดูผลงานที่ผ่านมานี้ก็จะเป็นตัวการันตีตัดสินใจที่จะเลือกบริษัทที่จะสร้างดีที่สุดค่ะ
ก็ มี และ ตรง ก่อน
Relax Pool เราเป็นนักสร้างสระว่ายน้ำมีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมีบริการหลังการขาย
เรา มี
และมีผลงานการันตีหลายร้อยสระทั่วประเทศ